สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับบริษัท PSK 2005 ซึ่งวันนี้เราจะได้มาพูดคุยกันในส่วนของงานวิจัย แล้วก็มาดูกันด้วยว่าวันนี้นะ product ของเราเนี่ยนะครับเฮ้ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างนี่ก็คือปีที่ 3 ย่างเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับท่านดร สุรวุฒิแสงมณีครับผมสวัสดีครับท่านดรครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อยากให้ท่านดรแนะนำสักนิดนึงครับแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสุรวุฒิแสงมณีนะครับก็ปัจจุบันก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโอริแซกเทคโนโลยีจำกัดนะครับซึ่งบริษัทโอริแซกเทคโนโลยีจำกัดนะครับเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต สารที่ดูแลในเรื่องของ ต้นไม้นะครับ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างในการดูแลต้นไม้ของเรานะครับผม
ครับ
อืม
ซึ่งเมื่อกี้เป็นไฮไลท์สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งเราเป็นบริษัท
ครับ
เดียวที่
ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต
ได้รับการถ่าย โอ้โหได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ครับ
การผลิตจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดา
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทเดียวในประเทศนะครับ
ครับ
บริษัทแรกนะครับ ซึ่งวันนี้เมื่อกี้ผมแอบได้คุยกันก่อนที่เราจะ ถ่ายทำกันนะครับเฮ้ยซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ดีมาก เมื่อกี้เราพูดคุยถึงในตัวของกลุ่มของไคโตซาน
ครับ
ซึ่งถ้าคนทั่วไปเนี่ยมองพูดถึงเรื่องไคโตซานเนี่ยก็มองเป็นเรื่องธรรมดานะไคโตซานไคโตซาน
ครับ
แต่ถ้ามานั่งคุยจริง ๆ แล้ว
อืม
โอ้โหมันมีหลากหลายมากมันพิเศษจริงๆนะครับ วันนี้เราอยากให้ท่านดรคุยในช่วงที่ผมประทับใจในส่วนของที่แบบอ๋อมันสามารถช่วยกระตุ้นที่แบบไอ้พืชรับได้โดยที่ว่าพืชถ้าเกิดว่าใช้ทั่วๆไปเนี่ยในการกินเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไม่ใช่อยู่ดีว่ามันจะกินได้เลยฉีดตรงไหนบนใบแล้วมันจะซึมเข้ามันจะกินได้เลยมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วตัวนี้ทำหน้าที่ยังไงครับ
จริงๆไคโตซานเนี่ยครับมันมีฤทธิ์เนาะในการช่วยทำให้พืชเจริญเติบโต แต่ว่ามันไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ NPK
ครับ
อืม
มันช่วยทำให้พืชเนี่ยต้านทานโรคและแมลงได้ดีขึ้นแต่มันไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
ครับ
ครับ
มันช่วยทำให้พืชเนี่ยออกดอกติดผล แต่มันไม่ใช่ฮอร์โมน
อืม
แล้วไคโตซานมันคืออะไร
นั่นเลย
จริงแล้วไคโตซานเนี่ย มันเป็นสารชนิดหนึ่งที่จะไปกระตุ้นทำให้พืชเนี่ยเกิดความเครียด
อืม
พืชเนี่ยทุกชนิดเลยเนี่ย การใส่ปุ๋ย NPK หรือธาตุรองเสริมต่างๆเนี่ย ไม่ใช่เป็นการให้พืชสร้างผลผลิต แต่เป็นอาหารให้พืชเจริญเติบโตแค่นั้น
อืม
ผลผลิตของพืชเกิดจากความเครียดหรือสิ่งเร้าตามธรรมชาติยกตัวอย่างข้าวหอมมะลิ เราปลูกช่วงหน้าฝนด้วยดีๆเนี่ยน้ำดีดินดีอากาศดี ข้าวมันก็โตดีเนาะกินปุ๋ยกินแร่ธาตุกินโตโตโต แต่สักพักหนึ่งปุ๊บมันจะเริ่มเข้าหน้าหนาว ช่วงวันสั้นลง จากปกติหน้าร้อนกลางวัน 12 ชั่วโมงกลางคืน 12 ชั่วโมงพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บกลางวันเหลือ
ครับ
8กลางคืน
อืม
14 ข้าว เครียด คือเป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติเนาะข้าวรู้สึกว่าเขาเกิดความเครียดแล้ว
อ๋อ
ฉันจะตายไหม ฉัน ต้องสืบพันธุ์ต่อไปเพราะว่าการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งเนาะ ที่สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนพืชสัตว์ ต้องมีทั้งพืชก็เหมือนกันพืชก็ต้องสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์เขาก็เลยต้องเร่งกระบวนการอะไรบางอย่างในการเร่งกระบวนการกินปุ๋ยกินอาหารกินแร่ธาตุ แทงช่อออกดอกตั้งท้องก็คือข้าวเขาเกิดความเครียดหรือสมัยก่อนเนี่ย เราปลูกมะม่วงเนาะคุณตาคุณยายเนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ยมะม่วงที่บ้านเนี่ยโอ้โหมีแต่ใบ
ครับ
บ้าใบ แต่ไม่มีลูกเลย
อ่า
ย่าผมสมัยก่อนอีโต้มาฟันฟุบ
อ๋อผมเคยเห็น
เป็นแผล
อ่าเคยเห็นอ่า
อ๋อเราเคยเห็นเรื่องนี้เราเคยได้ยินเรื่องนี้นะครับ
อ่า
เครียด
อ่า
เป็นแผล
อ่า
ต้น มะม่วงก็ต้องเร่งกระบวนการในการรักษาแผลเครียดแล้วจะตายไหมเนี่ย
อ๋อกลัวตาย
ยังไงดีปุ๊บแทงช่อออกดอกเลย
อื
อ
อืม
ื
ม
ม
อะไรอีกอะ
คือสร้างกระบวนการให้เกิดสิ่งเร้า
ใช่ใช่ให้เกิดความเครียดตามธรรมชาติ ดอกไม้ก็ได้กล้วยไม้ก็ได้แต่เดิมเนี่ยทางธรรมชาติเนี่ย ก็อยู่ในตามในป่าในเขาเนาะช่วงหน้าฝนน้ำดีอากาศดีอาหารดีเจริญสมบูรณ์ดีโอ้ฉันลันลา
ครับ
อืม
ไม่ตายอ่ะไม่มีความจำเป็นต้องสืบพันธุ์ต้นดีรากดีใบดี พอเหมือนกันเข้าหน้าหนาวหน้าแล้ง อุ้ย แสงอาทิตย์น้อยลง
กลัวตาย
น้ำก็ไม่มี เครียดแล้ว ฉันจะตายหรือเปล่า ต้องทำอะไรบางอย่างมาทำให้เขาเนี่ยดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ ก็ต้องเร่งกระบวนการกินปุ๋ยกินทุกอย่างเลยกินธาตุปุ๊บ แทงช่อออกดอก
อืม
ก็คือเป็นความเครียด
ครับอันนั้นคือหน้าที่หลักๆของตัว
นั่นเองครับเพราะ ใช่เพราะฉะนั้นไคโตซานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
ไคโตซาน
มันไปจำลองความเครียดให้กับพืช
อืม
เพราะว่าเอาง่ายๆกลับมาที่กล้วยไม้เหมือนเดิมแต่เดิมธรรมชาติกล้วยไม้เขาก็ออกดอกตามฤดูกาลอยู่แล้วทุกชนิดดอกไม้ก็เหมือนกัน แต่ลองมาเลี้ยงตามบ้าน รดน้ำเช้าเย็น
อืม
ใส่ปุ๋ยทุกวัน
ครับ
สแลนคุมแดดรำไรโอ้ฉันมีความสุข happy มากเลยฉันไม่เคยมีความเครียดเลย
อ่า
สุดท้ายแล้วเป็นกล้วยไม้พันธุ์ดูไบ
ดูใบไม่มีดอก
พันธุ์ต่างชาติไม่มีดอกให้ดูมีแต่ใบ
อ่า
ครับ
ไม่เครียดเลยฉันไม่ตายอ่ะฉันจะต้องสืบพันธุ์ไปทำไมเพราะการสืบพันธุ์เนี่ย
อืม
อื
มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานเยอะพอสมควรของสิ่งมีชีวิตเนาะ
ม
เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่มีดอกอ่ะ
ครับ
เครียดแต่นี้ แต่ไคโตซานเนี่ยแหละคือมันก็เป็นสิ่งที่ไป เขาเรียกไป mimic ไปเลียนแบบธรรมชาติก็คือไปสร้างความเครียดให้กับพืช
ครับ
โอเคพืชเราใส่ปุ๋ยไปใส่ NPK ใส่อะไรไปเขาแค่เจริญเติบโต
ครับ
แต่ผลผลิตที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆทุกชนิดเหมือนกันหมดคือเป็นความเครียดทางธรรมชาติ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไคโตซานเนี่ยฉีดปุ๊บพืชเขาจะเกิดความเครียดว่าเขาเจอสิ่งแปลกปลอมเจอสารตัวเนี้ยเข้าไปในตัวเขา
ครับ
ฉันจะตายไหม
อืม
ทำยังไงดีล่ะ
ครับ
ฉันต้องเร่งกระบวนการรีบกินปุ๋ยเว้ยรีบสะสมอาหารว่ะรีบกินน้ำว่ะ สุดท้ายแล้วก็ให้ผลผลิตแทงช่อออกดอกติดผลประมาณนั้นครับคอนเซ็ปต์ก็คือไปสร้างความเครียดให้พืชแต่ทีนี้ความเครียด ของไคโตซานเนี่ยที่เราจะให้กับพืชเนี่ย ความเครียดมันก็มีข้อจำกัด เครียดมากเครียดน้อย
อืม
อืม
อันนี้เป็นจุดเด่นของมหาลัยเลยของงานวิจัยของเราเลย
จุดเด่นของงานตัวนี้ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเป็นไคโตซานที่อื่นเนี่ยก็คงไม่มีใครมานั่งบรรยายเหมือนผม
อืมครับ
ก็จะบอกแค่ว่าไคโตซานฉีดแล้วมันโตดีเพราะว่าเขาไม่เคยวิจัย
อืม
เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับไคโตซานเลย
อืม
มันช่วยอะไรในพืชเพราะเขาไม่รู้พอถ้าเกิดรู้ปุ๊บก็จะอธิบายได้ว่ามันทำอะไรกับพืช
ครับ
คือมันไปสร้างสาเหตุคือไป stress พืชไปเกิด stress เกิดความเครียดในพืชประมาณนั้นพอพืชเครียดเนี่ยเขาก็ให้ผลผลิตเพราะฉะนั้นไคโตซานเนี่ย มันมาจาก ธรรมชาติเนาะเปลือกกุ้งเปลือกปูแกบหมึกเพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายในเรื่องของสเปคมากๆเพราะฉะนั้นซึ่งความหลากหลายทางสเปคเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ
ครับ
ความเครียด
อืม
สเปคต่างกันก็ให้ความเครียดไม่เหมือนกัน
มาจากวัตถุดิบด้วย
ใช่
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกไคโตซานที่ผ่านการ พัฒนาวิจัย จริงๆนะครับวิจัยก็คือเราผลิตในห้องแลบก่อนทดลองในห้องแลบ ลง field ลงแปลงดูแล้วดูว่าไคโตซานสเปคไหนที่จะตอบสนองกับพืชทำให้พืชเนี่ยให้ผลผลิตดีที่สุดก็คือก็ assess ว่าตรงนั้นแหละคือเป็นความเครียดที่เหมาะสมกับพืช
ครับ
อืม
เหมือนเรามีลูกน้องมีคนงานเนี่ย
อืม
เราให้ค่าแรงรายวันละ450 บาททำงาน8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็น เราไม่เคยเดินไปดูเลยในโรงงานเนี่ยลูกน้องทำงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็เรามันก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตี
อืม
ว่าลูกน้องจะทำงานได้ดี
ครับ
อาจจะทำงานบ้างเล่นไลน์บ้างแชทบ้างอะไรบ้างคุยโทรศัพท์กับแฟนบ้าง ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเราให้ความเครียดกับลูกน้องเราบ้างเช่นทุกวันเราเดินเข้าไปดูในห้องลูกน้องนะไปเดินดูในไลน์หน่อยแต่เข้าไป
ครับ
วันละครั้งสองครั้งก็พอละไปดูไปยังไงบ้างสร้างความเครียดเล็กๆให้กับเขาทำงานได้ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเอาแต่ เช้าเข้าไปด่ากลางวันด่าเย็นด่าลูกน้องก็เครียดเกิน
อืม เครียดเกิน
อืม
ก็ลาออกดีกว่าฉันตายพอดีต้นไม้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นความเครียดที่ให้กับต้นไม้เนี่ยก็ต้องเหมาะสม
ครับ อืม
สเปคไหน ปริมาณเท่าไหร่ ความถี่เท่าไหร่ในการให้ความเครียด
ครับ
โอเคเราอาจจะให้ทุก7 วันให้ความเครียดมันค่อยๆ ตุ๊บสูงแล้วก็ค่อย drop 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 ลง
แล้วก็
พอมันตกปุ๊บเราก็ให้เครียดใหม่
อืม
ถ้าเกิดเราฉีดทุกวันเลยมันเครียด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 เกินตายพอดีครับเพราะฉะนั้นโอเคมันก็
อืม
มีความสำคัญเราต้องเลือกไคโตซานที่ เรารู้ว่ามันจะทำให้พืชเนี่ยสร้างความเครียดในปริมาณที่เหมาะสม
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือตัวไคโตซานเนี่ย มีหน้าที่นะครับมีหน้าที่ก็คือว่าเอ้ยช่วยอะไรในส่วนของเวลาบางคนเขาบอกว่าต้องใช้สารจับใบใช้ทำนู่นนี่นั่นแล้วมันมีอะไรคือเป็นจุดสำคัญและเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้อ๋อมันสามารถซึมได้แบบนั้นแบบนี้หรืออะไรเงี้ยเหมือนตามที่ชาวบ้านเขาคุยกัน
ครับครับ
อยากได้ข้อมูลจากท่านดรครับ
จริงๆไคโตซานเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาไม่ใช่ฮอร์โมนเนาะเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นการผ่านเข้าสู่เซลล์พืชเนี่ยก็จะไม่เหมือนสารอาหารทั่วไป
อืม
สารอาหารพืชไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยพวกเนี้ยโอเคปุ๋ยทางดินก็ให้ทางดิน
ครับ
มันโอเคโดย ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดจะต้องละลายน้ำก่อนและรากฝอยก็จะมีหน้าที่ในการดูดซึมปุ๋ยเข้าสู่ต้นไม้
ขั้นตอนเยอะ
ครับโอเคถ้าเป็นปุ๋ยทางใบปุ๋ยทั่วไปเนาะสารอาหารเนี่ย ก็ต้อง ฉีดที่ใบแต่ทั้งใบเนี่ยไม่ได้หมายความว่า สารอาหารทุกอย่างจะเข้าไปที่ใบได้
อืม
ก็ต้องเข้าที่ท้องใบซึ่งมีปากใบอยู่สโตมาตาอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ปากใบอยู่ท้องใบแล้วเราฉีดปุ๋ยอย่างเงี้ย หลักๆแล้วเนี่ยมันก็เข้าท้องใบมันก็เข้าหลังใบหมด
ครับ
ซึ่งหลังใบเนี่ยมันไม่มีปากใบ
อืม
ต่อให้เราใส่สารจับใบฉีดปุ๊บ ซึมดีเลย
อืม
มันก็ไม่เข้า คือเหมือนเราอ่ะมัน ยกตัวอย่าง ใบเนี่ยเหมือนคนเนี่ย คนเราเอาอาหารเอาข้าวมาแปะที่ผิวเราเข้ามาไม่เข้า
ครับ
เราก็ต้องป้อนทางปากใบก็เหมือนกัน เราก็ต้อง ให้สายอาหารต้องเข้าทางปากใบก็คือทางท้องใบจะมีปากใบอยู่ซึ่งปากใบ ไม่ได้เปิดทั้งวันนะ
อืม
ปากใบจะเปิดช่วงที่อากาศไม่ร้อนเช้าๆสังเกต
ครับ
ต้นไม้จะมีละอองน้ำเนาะโอเคในปากใบเปิดต้นไม้จะคายน้ำเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยสารอาหารเนี่ยตอนเช้าจะดีที่สุดเพราะปากใบเขาจะเปิด
อืม
จะรับสารอาหารได้ พอช่วงร้อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย ฉีดปุ๋ยไปเถอะ เปลืองยังไงก็ไม่เข้าเพราะปากใบปิด เพราะถ้าเกิดตราบใดที่ปากใบเปิดเนี่ย มันจะเกิดการคายน้ำทันทีต้นไม้เขาก็จะโทรม
อ๋อ
สังเกตทำไมต้นไม้อ่ะบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เมืองหนาวเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ย ไม่มีใบเลย
อืม
เพราะเขาริดใบทิ้งหมดเลยเพราะถ้าเกิดเขามีใบปุ๊บเขาจะต้องคายน้ำเขาก็จะตายเพราะว่าหน้าแล้งเขาหน้าหนาวเขาไม่มีน้ำเลยนะ
อืม อ๋อ กลไกธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขาเขาทิ้งไปหมดเลยพอเข้าสปริงมันไม่ผลิ ใบก็แตกมาใหม่
อืม
อากาศดีเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยก็เหมือนกันแต่ไคโตซานเนี่ย
ครับ
กระบวนการเข้าสู่เซลล์พืชเนี่ย ไม่ได้เหมือนสารอาหาร ไคโตซานเนี่ย จะสามารถสัมผัสกับพืชตรงส่วนไหนก็ได้ที่เป็นเนื้อเยื่อเจริญไม่ว่าจะเป็นต้นรากใบ และไคโตซานเนี่ยจะ contact สัมผัสกับพืชเนาะแล้วก็จะเกิดการส่งสัญญาณมีสัญญาณเข้าไปในพืชว่าสารตัวเนี้ย เข้าไปในพืชแล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องฉีดปากใบไม่จำเป็นต้องใส่สารจับใบ
อืม อ๋อ
ฉีดโดนใบ ไหลลงมาข้างล่างเข้ารากก็เข้าได้หมดต้นก็เข้าได้ฉะนั้นฉีดตรงไหนก็ได้เข้าได้หมดเลยครับกลไกจะการเข้าสู่พืชจะไม่เหมือนสารอาหารทั่วไป
อืมครับ อืม
ครับผมแล้วก็ ถ้าสารอาหารตัวไหนมีไคโตซานผสมอยู่ด้วย ก็จะมีข้อดีเพราะว่าไคโตซานก็จะพาสารอาหารตัวนี้เข้าไปด้วย
ใช่ก็เหมือนอย่างเช่นตัว
อื ม
My Plant Tea ของเรานะที่ท่านดรบอกว่าเราก็ใช้
ครับ
นวัตกรรมก็คือใช้ตัวไคโตซานผสมลงไปด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้ไฮไลท์สำคัญนะครับเมื่อกี้เนี่ย คำว่าไคโตซานเนี่ยนะครับมันมีหลากหลายมากนะครับจากที่ผมได้คุยกับท่านดรนะครับความหมายคือ แค่ไคโตซานเนี่ยเราซื้อมาแล้วก็มาลายทำละลายด้วย น้ำส้มสายชูก็เป็นไคโตซานแล้วแต่ทีเนี้ยใช้ได้ดีหรือไม่ได้ดีหรือปริมาณเท่าไหร่ที่พืชต้องการไอเนี้ยไม่สามารถรู้ได้เลย
อืมใช่ อืม
แต่วันนี้หนึ่งคือของเราเนี่ยมีมาตรฐานมีงานวิจัย
ครับ
รู้ว่าต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่แล้วรู้ว่าวัตถุดิบนี่มาจากไหนใช่ไหมท่านดรครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องเอามาตรวจอีกแต่ละล็อตเนี่ยเหมือนกันไหมท่านดรครับ เวลานำวัตถุดิบมาเนี่ยผมว่าไม่เหมือนนะ
ไคโตซานเนี่ยก็คือง่ายก็คือมันเป็นชื่อเนาะเป็นชื่อที่เราสมมุติตั้งขึ้นมาว่ามันคือไคโตซาน
ครับ
เพราะฉะนั้นไคโตซานเนี่ยจากแหล่งที่มาเนี่ย
อืม
ก็ต่างกันแล้วเอาง่ายสมมุติผมยกตัวอย่างเช่น นักร้อง ก็เป็นสิ่งที่เราสมมุติว่าคนเนี่ยร้องเพลงเขาเป็นนักร้อง
ครับ
แต่นักร้องทุกคนร้องเพลงเพราะไหม
ไม่
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้
อันนี้เพราะมากอันนี้
<laughs> ใช่
อะไรก็ไม่รู้
ครับ
อะไรเหมือนกันเพราะไคโตซานเนี่ยเราผลิตมาจากสารชีวภาพเพราะชีวภาพเนี่ยจะมีความหลากหลายมากๆผลิตจากเปลือก
ครับ
อืม
กุ้งเปลือกปูแกนหมึก โอเคเปลือกปูทิ้งไปเปลือกแกนหมึกทิ้งไปเอาแค่เปลือกกุ้งก็ได้
ครับ
กุ้งมีกี่ชนิดที่บ้านเรากุ้งกุลาดำกุ้งแชบ๊วยกุ้งขาว
อืม
กุ้งอะไรอีกที่ทำกันอ่ะ
ไม่เท่ากันนะครับ
เยอะแล้ว กุ้งอะไรกุ้งมังกรกุ้งลายเสือเต็มหมดเลย
ครับ
เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้จับเปลือกกุ้งเหมือนกันแต่กุ้งคนละชนิดมาผลิตไคโตซานก็ให้สเปคไม่เหมือนกันแล้วให้คุณภาพไม่เหมือนกัน
ครับ
กุ้งชนิดเดียวกัน มาจากช่วงคนละฤดู เช่นกุ้งกุลาดำช่วงนี้หน้าฝนช่วงนี้หน้าหนาว
อืม
ก็สเปคไคโตซานก็ไม่เหมือนกัน
อืม
กุ้งกุลาดำเลี้ยงในน้ำกร่อยกับเลี้ยงในน้ำเค็ม ไคโตซานก็ไม่เหมือนกันแหละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นความที่น่าสนใจของสิ่งมีชีวิตคือมีความหลากหลายทำให้โลกเรามันเกิดวิวัฒนาการเนาะเพราะฉะนั้น ไคโตซานที่เราเอามาเนี่ย ตั้งต้นเลยเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันสเปคเป็นยังไง
อืม
สเปคไหนจะดีกับพืช
ครับ
สเปคไหนจะไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการควบคุมคุณภาพเราก็ต้องมาปรับ
มาตรฐานจุฬานะ
ใช่ที่เราวิจัยมาแล้ว
ครับ
โดยเครื่องมือของเราเทคนิคของเรา
ครับ
ว่าทำแบบนี้ จะได้ไคโตซานสเปคแบบนี้ เพื่อมีความเหมาะสมในการนำไปใช้ในการทำให้พืชให้ผลผลิตได้ดีขึ้น
อืม
ต้านทานโรค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับปรุงคุณภาพของเราใหม่ ทุกอย่างเลยมายังไงเราไม่สนใจ ทุกๆครั้งที่เราทำทุกๆขวดเราจะมั่นใจได้ว่า ของเราเนี่ย MY PLANT เนี่ยก็จะมีคุณภาพและสเปคเหมือนกันเป๊ะขวดที่1ขวดที่100ขวดที่พันขวดที่หมื่นขวดที่แสนขวดที่ล้านเหมือนเดิมเป๊ะ ตราบใดที่เรายังผลิตโดยวิธีการเดิมอยู่
นะครับผมก็อันนี้คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของตัวไคโตซานนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนได้ฟังเรื่องไคโตซานเนี่ยผมบอกเลยน่าเรียนรู้มากๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่ไคโตซานธรรมดานะครับ
ครับ
ครับ
เพราะมันมีอีกหลายอย่างมากที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้แล้วก็หน้าที่ของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับอันนี้แค่เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณท่านดรมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
ครับผมครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับผม
ครับผมครับ